Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เรสนะคะ ระหว่างบรันเกตกราวิเดียและ เคเทอร์แซงทัวรีบราสทิออน
เปลี่ยนสอง
ไปครับผมน้องแบบเปิด
เริ่มแข่งได้เลยค่ะ
เริ่มก่อนเลยครับ อ่านเลยครับ
เข้าเลยครับจั่ว ทิกเก็ตหนึ่งครับ และเป็นเวล สกิลเวลครับ เปิด7ใบครับหยิบอุกกาบาตกี่ใบก็ได้ขึ้นมือครับ 4 5 6 7มีใบเดียว
จบเพื่อน
ยิ่งคนละเอียดอีกเราเอาคนละเอียดเรื่องนี้ก็กีเลย ให้เป็นหนึ่ง
เทคตัวเริ่มครับจั่วหนึ่ง
เยี่ยเลย
ออเดอร์เซตครับเมโทชาวเวอร์โซชาร์จหนึ่ง
ไลท์เรียนเข้า
8,000ครับแวนการ์ด
เข้าเลยครับ
คีย์พลังครับ ผ่านเลย
เข้าเลยจั่วครับ แป๊บนึงนะครับ ได้ครับ
นั่นไง เรียบร้อย
แสดงเกียร์3 2ใบครับ เป็นหนึ่ง
เดี๋ยวตัวดีซะด้วย
หมื่นแวนครับ
ไม่กาดครับ ไม่มีครับ
13แวน
15,000
ผ่านเลย
เอาเลยครับจั่ว
โอเคครับ
ทิ้งฮิวครับ และเป็นบาริงเจอร์ครับ สกิลครับ เมื่อลงมีออเดอร์เซตอุกกาบาตครับ โซบะ3 1จั่วครับบวก5,000ออเดอร์เซตครับเมโทชาวเวอร์โซชาร์จหนึ่ง
แต่
15ตีฟอร์ตัสครับ
เข้าเลยครับ
ไม่มีครับผ่านเลย
เส้นจั่วครับ มาเซียออนไลน์
โอ้ดีสตาร์ด้วย
จั่วครับ
ข้างเลย บวกได้ไหม เราบวกได้ไหม บวกไม่ได้ด้วยเอาเลยครับ
คาราบาโซบาจั่วครับ15แวนครับ
ไม่กาดไม่มีครับเกียร์สอง
15แวนครับ
สองได้ครับหนึ่งโอเวอร์
ฟอนครับฐานะหนึ่งทิ้งหนึ่งครับ25แวนครับ
ทำตามจำนวนยูนิตเกรดสามสนาม
ไม่มีครับเกียร์หนึ่ง
บวก5,000ให้
25แวนครับ
จากนั้นถ้ามี
ไม่มีครับ
สามใบตัวหนึ่งมีสี่ใบแวน
เข้าเลยครับจั่ว ทิ้งคีย์ครับกาวิเดียเนลิงเกอร์ สกิลครับลงแวน แต่ออเดอร์อุกกาบาตจากกองได้ไม่เกินสองใบครับ
เอาได้ไปเลย
20,000 85,000
25,000
skill ของอุกกาบาต2ใบครับที่เอาเข้าออเดอร์ soul charge 2จั่ว 2
เซคันเป็น
20,000เอ้ย 15,000
15,000ไม่กัน
สามได้
ออเดอร์เซตเมโดชาวเวอร์ชาร์จ1
พีจี
คอบาริงเจอร์ครับ soul blast 3จั่ว1ครับบวก5,000
เข้าเรียนเลยครับสแตมมาเลย
แรงมากไม่กัน
ขอคันนี้ก่อน
พันหนึ่งเท่าไหร่
แบบเบบีให้หน่อย
15,000
ไปเลย
เดี๋ยว
ใช่ไหมพอจะบอกเมื่อกี้15,000เป็น30,000 40,000
มืออะไรครับ
มี7ใบครับ
มือ7ใบ
ไม่กัน
เดี๋ยวเราตีหัว5,000นี่แหละ จะจบเทิร์นแล้วก็จับเรื่อยๆ
ลุกจั่ว
battle ครับ
ไม่มี
อันนี้จะเป็น17 skill ของกาวิเดียครับ
ไม่นี่ครับ
บ้านหนึ่งครับเอ
บาร์ เลสโซยิงหนึ่งตัว
นี่ไง
ออดิน
า3ใบลงครับ บวก 15,000 บวก1คีครับแล้วก็เทคอุกกาบาตครับขอ2ใบ retire
พอกี่ใบก็ได้ที่เหลือยัดโซ
จะเป็น
พอมา
28 32,000 2คีครับ
ยิง
เลนหามาไหม
พีจีครับ
แล้วก็
twin drive ไม่มี
เลน่าเลยอีเดนดิ เฮ้
15 23
ไม่ได้เพลิน
23
23ทีเดียว
ตี
ผ่าน
เพอร์โซนาอะไรครับ
15,000ตีแวนครับ
ปล่อยนะเปิดสติ๊กเกอร์เช็ค
พิษชาร์จ
เลยขอโซ่หนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้บวก5,000เป็นไฟนอลลัด
มีมือ6ใบใช่ไหม
มือกี่ใบ
รับครับผม
มือ7ใบครับ
7ใบครับ25 30แวนครับ
ตีแวนเทค
30 van
28ใบ
ไม่มีครับเกรด4แต่เกรด3
25แวนครับ
พีจีแบบด่วนๆ
PG ทิ้ง1ครับ
ใช่ครับเกียร์3ครับ เกียร์3ครับ
เปิดคิก พี่เลนหนักทางนี้เซคัน
ทิ้งมือหนึ่งลูกบอกหมื่นครับ อันนี้เป็นแต่กี้ตี35ใช่ไหม
ทาวนี่
35 45 50,000แวนครับ
อันนี้
50,000 van over trigger ครับ
พีจีครับ
ที่เดียว
25แวนครับ
15,000ครับ
เลนหนัก
อ่านเลยครับ
มือเท่าไหร่ครับ
พีจีใหม่
4ใบครับ
พีจีเลย
มือ4ใบ
เอาเทคตัวนี้เอาเรียกเข้าโซนเอาเติม
persona ครับเนลิงเกอร์ตัวหนึ่ง skill ครับ
ได้
แปด2ใบ
น้องโดนชาร์จเจ็บ
Soul charge ไหม
รู้สึกว่าตั้ง
ไม่ชาร์จครับจั่ว2
ประมาณสอง เปลืองจัดจะสามบูทได้
คอบาริงเจอร์ครับ soul blast 3
เรารับมือก็ เรารับมือ
จั่ว1ครับบวก5,000
ประเด็นรู้ไหมผมลืมอะไร
บวก5,000ให้ฝั่งนี้ครับ
เอาหัว
จะได้ผมโชว์เนี่ย
เข้า battle phase ครับ
แวนทิปเปิลไดครับ
23 27 skill ครับ blast 1เอา เดี๋ยวเออเดี๋ยว
พอ skill นี้ถ้าเดี๋ยวมีการ
เดี๋ยว
persona
เกือบแล้ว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  เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ช้าไม่ช้าครับเกือบแล้วเกือบแล้ว
เป็น30,000
อ่ะเป็นตีครับเท่าไหร่ครับ บ้านหนึ่ง เอา5ใบครับ ยิง2ใบครับ trigger ทำงาน2รอบครับ2ขีด
5 1 2 5
ปล่อยนะครับ
ครับปล่อย
เช็คขีดเข้า
ไม่มี ให้ผลทั้งหมดตกกับ vanguard ครับ4ขีด
หนึ่ง คิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้
คีย์ครับ ผมได้ไหม
ขอบคุณครับ
จริงๆผมการเล่นนี่
แต่ประเด็นไม่ได้ลุกเอง
ตีแวนใหม่
แวน
ตีแวนโลกา
อ๋อชอบที่ก็
เช็คเข้าไป
นี้
แตนแอนจัว
เข้าทำบอกให้จัด
เกิดตอน
ที่เขาไม่ได้แค่ค่าเดียวเลยค่ะเกือบ
เขาได้บ้าง ได้ตัวหนึ่ง